สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Wonder วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่กับรถบ้านระดับ Ultra Luxury คันล่าสุดจาก Jayco รุ่น Pinnacle ปี 2025 และ 2026 ที่ถือว่าเป็นที่สุดของวงการ RV หรูหราที่ใครเห็นก็ต้องตะลึงเพราะไม่ใช่แค่การออกแบบที่โดดเด่นเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงเทคโนโลยีฟังก์ชันการใช้งานและสมรรถนะที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรักการเดินทางอย่างแท้จริง เริ่มจากภายนอกกันก่อน Jayco Pinnacle รุ่นปี 2025 และ 2026 มาพร้อมงานดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและความแข็งแกร่ง โครงสร้างตัวถังใช้วัสดุเกรดพรีเมียมที่มีความแข็งแรง ทนทานต่อทุกสภาพอากาศสีภายนอกแบบเมทัลลิกผสม pearl ให้ความรู้สึกหรูเหมือนซูเปอร์คาร์ luxury มีการออกแบบเส้นสายรอบคันที่ลื่นไหล ทำให้ภาพรวมดูสวยงามลงตัวตัวล้อแม็กขนาดใหญ่ดีไซน์พิเศษช่วยเพิ่มความมั่นใจเวลาขับขี่ อีกทั้งยังมีระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ทำให้การลากจูงหรือตั้งแคมป์เป็นไปอย่างมั่นคงและปลอดภัย ภายนอกยังมาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตนอกสถานที่ เช่นกันสาดไฟฟ้าที่กางออกได้กว้างพร้อมไฟ LED ให้แสงสว่างในยามค่ำคืนช่องเก็บสัมภาระด้านนอกที่ออกแบบให้มีพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่และสามารถเข้าถึงได้สะดวก ระบบกล้องรอบคันเพื่อความปลอดภัย รวมถึงการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชันเพื่อควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว เข้าสู่ภายในต้องบอกเลยว่านี่คือจุดขายหลักของ Jayco Pinnacle Ultra Luxury 2025 และ 2026 เพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนบ้านหรูเคลื่อนที่จริงๆ วัสดุตกแต่งภายในทุกจุดคัดสรรอย่างประณีต ตั้งแต่ไม้แท้เคลือบเงาหนังแท้คุณภาพสูงไปจนถึงงานคราฟต์ที่ละเอียดอ่อน พื้นห้องโดยสารใช้วัสดุป้องกันรอยขีดข่วนและทำความสะอาดง่าย ห้องนั่งเล่นออกแบบในสไตล์โมเดิร์น luxury โซฟาขนาดใหญ่หุ้มหนังแท้สามารถปรับเอนได้หลายระดับ พร้อมโต๊ะกลางที่สามารถยกสูงหรือต่ำตามการใช้งาน ทีวีจอใหญ่ความละเอียด 4K ระบบเสียงรอบทิศทาง Dolby Atmos ทำให้การนั่งดูหนังใน RV คันนี้ไม่ต่างจากโรงภาพยนตร์เคลื่อนที่ ในส่วนของครัวต้องบอกว่า Jayco Pinnacle คิดมาเพื่อการใช้ชีวิตจริงๆ เคาน์เตอร์ท็อปหินสังเคราะห์ที่ทนทาน เตาอบเตาไฟฟ้าแบบ induction ตู้เย็นขนาดใหญ่สไตล์บ้านพักอาศัย และยังมีไมโครเวฟเครื่องล้างจานครบครันเหมือนยกครัวในคอนโดหรูมาไว้บนรถบ้านคันนี้ ห้องนอนคือไฮไลท์ที่หลายคนรอคอย เตียง king size ที่นอน memory foam คุณภาพสูงให้ความสบายแม้เดินทางไกลมีระบบปรับไฟ LED แบบ ambient light ที่สามารถเปลี่ยนโทนแสงได้ตามอารมณ์ ตู้เสื้อผ้าแบบ Walk-in ที่จุเสื้อผ้าได้มากกว่า RV ทั่วไปรวมถึงหน้าต่างบานใหญ่ที่ทำให้คุณตื่นมาพร้อมวิวธรรมชาติได้ทุกเช้า ห้องน้ำก็ไม่แพ้โรงแรมหรูมีอ่างล้างหน้าแบบคู่ฝักบัว rain shower ระบบน้ำร้อนอัจฉริยะที่ควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำ รวมถึงวัสดุตกแต่งที่ทนทานและหรูหรา ไม่ว่าจะเป็นกระจกกันน้ำหรือผนังหินอ่อนสังเคราะห์ ด้านสมรรถนะ Jayco Pinnacle ปี 2025 และ 2026 ได้รับการปรับปรุงระบบช่วงล่าง และแชสซีให้แข็งแรงและมั่นคงมากยิ่งขึ้น ระบบเบรกไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ตอบสนองได้ไวกว่าเดิม ทำให้ผู้ขับมั่นใจทุกครั้งที่ลากจูงแม้บนเส้นทางที่ลาดชัน อีกทั้งยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพที่ช่วยลดการโคลงเคลงเมื่อเจอลมแรง สำหรับระบบไฟฟ้าและเทคโนโลยี Jayco Pinnacle มาพร้อมระบบโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ที่ชาร์จพลังงานได้รวดเร็ว แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ที่เก็บพลังงานได้ยาวนาน ทำให้การเดินทางไปในที่ห่างไกลไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงาน และยังสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านระบบ Starlink Satellite ที่รองรับการใช้งานออนไลน์ทุกที่ทั่วโลก ถ้าพูดถึงราคา Jayco Pinnacle Ultra Luxury 2025 และ 2026 อยู่ในระดับ High-end ที่สมกับความหรูหรา โดยราคาจะเริ่มต้นประมาณ 160,000 ถึง 200,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเมื่อแปลงเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ราวๆ 6-7.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นเสริมที่เลือก แต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณได้ทั้งความหรูหราความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำสมัยและความอิสระในการเดินทางต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวและการใช้ชีวิตบนถนน Jayco Pinnacle ปี 2025 และ 2026 ไม่ได้เป็นเพียง RV ธรรมดาแต่มันคือบ้านหรูที่สามารถพาคุณไปทุกที่ที่คุณต้องการ สร้างประสบการณ์การเดินทางที่เหนือกว่ารถบ้านทั่วไปหลายเท่า และตอบโจทย์ทั้งครอบครัวที่อยากใช้เวลาร่วมกัน หรือคู่รักที่ชอบการผจญภัยแบบไม่ซ้ำใคร สรุปเลยนะครับ Jayco Pinnacle Ultra Luxury รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของคนที่กำลังมองหา RV ระดับพรีเมียมทั้งดีไซน์ที่หรูหราภายในที่ครบครันเทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะที่มั่นใจได้เรียกได้ว่าเป็นรถบ้านที่รวมความฝันและความจริงเข้าไว้ในคันเดียว และนี่คือรีวิวเต็มๆของ Jayco Pinnacle Ultra Luxury 2025 และ 2026 ถ้าคุณชอบการรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Wheel Wonder ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์และรถบ้านสุดพิเศษที่จะมารีวิวให้ชมกันอีก แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ Jayco Pinnacle รุ่นใหม่นี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ